สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับ EP ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อตนเองที่จะเป็นประตูสู่การกลับบ้านที่แท้จริงของเรากันนะคะ อาจจะมีเสียงนกร้องรอบๆนะคะ ก็ฟังเพลินๆกันไปเนาะ ในวันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ อากาศค่อนข้างดี ก่อนที่เราจะตื่นรู้กันนั้นนะคะ เราทุกคนล้วนเดินหลงทางกันไป ตามทางแยกอื่นๆกันมาแล้วหลายภพหลายชาติ แตกต่างกันออกไป ตามประสบการณ์ของแต่ละคน ซึ่งสาเหตุก็มาจากความไม่ซื่อสัตย์ ก่อนนั้นเราอาจจะถูกสอนมาให้เข้าใจว่าความซื่อสัตย์ก็คือการที่เราไม่คดโกงผู้ใด เราทำหน้าที่หรือทำงานด้วยความสุจริตเที่ยงตรง และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ต่อสังคมส่วนรวม ต่อผืนแผ่นดินเกิด ต่อครอบครัว และต่อตนเอง นี่คือความซื่อสัตย์ ซึ่งเพื่อนๆก็ล้วนเข้าใจมาในแบบที่คล้ายๆเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เรารู้ว่าและจะต้องทำตาม แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจความหมายจริงๆได้ นั่นก็คือการซื่อสัตย์ต่อตนเอง การซื่อสัตย์ต่อเสียงภายในของตนเอง หลายคนอาจจะรู้แต่เพียงทฤษฎี แต่ไม่เข้าใจในสิ่งนั้น เราเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ การซื่อสัตย์ต่อตนเองก็คือการที่เราฟังแล้วก็เชื่อในความรู้สึกของตนเอง เชื่อในสัญชาตญาณและเส้นทางของตัวเราเองค่ะ แต่นั่นก็ต้องมาจากการที่เรากลับเข้ามาเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของเราเองนะคะ เพราะเมื่อก่อนนั้นตัวเราคนนี้ค่ะ ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองค่ะ เมื่อมีคนพูดว่าสิ่งนี้ดี เมื่อมีคนชี้นำว่าสิ่งนี้ใช่ เมื่อมีคนมาจูงมือให้ไปในหนทางที่เขาบอกว่าถูกแล้ว เราก็เดินตามไปกับเขาทุกอย่างเลยค่ะ ใครว่าอะไรดี เราก็ว่าดีตามเขาไปหมดเลยค่ะ ทั้งๆที่ในส่วนลึกๆของเราแล้วเนี่ยค่ะ เรายังสงสัยอยู่เลยว่ามันดีจริงๆหรือเปล่า และเราก็ต้องการการพึ่งพาค่ะ เราต้องการให้เขาช่วย เรากลัวว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีเขา เราอาจจะเอาตัวไม่รอด สารพัดความรู้สึกที่เข้ามา สุดท้ายนะคะ เสียงอื่นจะมากลบเสียงของเรา เส้นทางอื่นจะมาแทนที่เส้นทางของเรา ความเข้าใจของผู้อื่นจะกลายมาเป็นความเข้าใจของเราแทนค่ะ แต่ก่อนเราเคยพบบางท่านที่น่านับถือเป็นผู้นำของกลุ่ม ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร เราเชื่อเขาหมดเลยค่ะ พอเราเห็นผู้อื่นเขาดูมีพลัง ดูสง่างาม ดูมีความรู้ ดูมีเหตุผล พอเขาพูดอะไร เราก็เชื่อเขาหมดเลยค่ะ พอเราเห็นผู้อื่นเขามีหลักฐาน พอเขาเอามาแสดงการยืนยัน พอเขาพูดอะไรเราก็เชื่อเขาหมดเลยค่ะ บางทีเราเห็นผู้อื่นมีคนติดตามเยอะ ให้การยอมรับเยอะ เห็นผู้อื่นเขาประสบความสำเร็จ ทีนี้พอเขาพูดอะไรเราก็เชื่อเขาหมดเลยค่ะ เราเห็นเรื่องราวดีๆของผู้อื่นมามากมายที่ยิ่งใหญ่กว่าของตัวเราเอง เราเลยอยากที่จะมีเรื่องราวดีๆแบบนั้นบ้าง อยากเก่งและอยากประสบความสำเร็จแบบเขาบ้าง เราเลยเลือกที่จะเดินตามเขาเหล่านั้นอย่างซื่อสัตย์ เพราะเรากำลังแลกเปลี่ยนมันกับความช่วยเหลือที่เราจะได้รับตอบแทนกลับมาในอนาคต ทั้งๆที่ความรู้สึกของเราตอนนั้นก็บอกเรามาตลอดเลยว่า ตัวเราเองเนี่ยก็สามารถทำแบบนั้นได้เองทุกอย่างเลยนะ แต่แค่เราอาจจะไม่มั่นใจ เราไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเราเองเลยค่ะ เราเคยมีประสบการณ์เรื่องหนึ่งที่มีความเชื่ออย่างมาก เกี่ยวกับความเชื่อบางเรื่องถึงขนาดเคยบอกกับตนเองว่า จะไม่ขอที่จะเปลี่ยนใจจากความเชื่อ จากเนี้ยไปอีกแล้ว แต่เมื่ออยู่นานไปเราได้เอาตัวเองเข้าไปสัมผัสจริงๆ ไปเรียนรู้จริงๆ เราถึงรู้ว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นั้นกลับไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ แต่เราก็ไม่มีทางออกอะไรไปมากกว่านั้น เพราะเรายังคงต้องการการพึ่งพาจากหนทางแห่งนั้น ในการที่จะพาเราออกจากความกลัว ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถหาคำตอบให้กับตนเองได้ในขณะนั้น ทั้งๆที่ภายในของเราร้องบอกเราตลอดเลยว่า สิ่งนี้ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการ แต่เราก็ฝืนที่จะทนอยู่กับมันไป เพราะว่าเรากลัว กลัวที่จะออกไปเดินคนเดียวเพียงลำพัง เมื่อเราเริ่มตามหาคำตอบของตนเอง เราเริ่มกลับมาเห็นสิ่งที่ชัดเจนต่อความรู้สึกของเรา และเห็นได้ถึงคำตอบของตนเอง ที่สังเกตดูจากความรู้สึก และส่งคำถามออกมาบ่อยๆได้อย่างชัดเจน ว่าความจริงที่เราเห็นอยู่นั้น คือสิ่งที่เรารู้สึกได้นานแล้ว เมื่อเราซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง เราจึงเลือกที่จะเดินตามเสียงภายในของตัวเราเองค่ะ เมื่อเรามองหา เราจะมองเห็นค่ะ เมื่อเราคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ เราจะผิดหวัง และมันก็จะเป็นแบบนั้นเกือบจะเสมอเลยค่ะ นั่นเป็นเพราะเราไม่คิดที่จะพึ่งพาตัวเองตั้งแต่แรก เราจึงเรียกร้อง และเสาะแสวงหาความรู้ที่ใช้ตอบโจทย์ความกลัวของเราเสมอเลย จนความรู้ที่เราสะสมไว้นั้นนำเราเข้าไปสู่ความเชื่อ และถูกพัฒนาไปเป็นความศรัทธา เมื่อเราศรัทธาจนเกินพอดีและสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาจากการรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง ก็จะกลายเป็นความงมงายไปในที่สุด ซึ่งกว่าที่เราจะถอนตัวออกมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ บางทีเสียทั้งเวลาและความรู้สึกกัน สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เราได้กลับมาแสวงหาความจริงของตนเองค่ะทำให้เราได้ค้นพบสัจธรรมความจริงของตนเองที่ว่า เรานี้มาเพื่อที่จะบอกเล่าสัจธรรมของตัวเราเองเท่านั้น เพื่อให้เราได้เห็นความจริงของตัวเราเองเท่านั้น ไม่สำคัญที่ผู้อื่นจะเข้าใจหรือไม่ก็ตาม เพราะผู้อื่นต่างก็มาเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวสัจธรรมของเขาให้กับตัวเขาเห็นเองเหมือนกัน เพราะถ้าเขายังคงแสวงหาสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ แสวงหาเพราะความขาดแคลน แสวงหาเพราะความอยาก แสวงหาเพราะความไม่รู้ เขาก็ไม่มีทาง ที่จะกลับมาสู่การพึ่งพาตนเองได้เลย แท้จริงนั้นพวกเราทั้งหลายต่างก็ปรารถนาที่จะเข้าถึงสัจธรรมหรือความจริงของตัวเองกันทั้งนั้นค่ะ ซึ่งความปรารถนานี้มีมาตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นจิตวิญญาณอันเนิ่นนานมาแล้ว ซึ่งตามความเข้าใจของตัวเราเองนั้นนะคะ คนเราจะมีความปรารถนาอยู่สองอย่างด้วยกัน คือ ข้อที่หนึ่ง เราปรารถนาที่จะลงมามีประสบการณ์ในความเป็นมนุษย์ รับรู้ทุกความรู้สึก เจ็บจริง สัมผัสได้จริง ซึ่งขณะนี้เราได้ใช้ความปรารถนานี้เพียงอย่างเดียวมานานแสนนานแล้ว และเราก็ต่างยังหาทางออกไม่เจอเหมือนกันทั้งนั้นเลย แบบที่เราเคยเดินเข้าไปเรียนรู้มาตามที่ต่างๆ แล้วก็วนเวียนเกิดตายมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะ และความปรารถนาข้อที่สองก็คือ ความปรารถนาที่จะกลับบ้านของดวงจิตวิญญาณอันแท้จริงของเรา เพื่อที่จะให้ดวงจิตดวงอื่นเขาได้ลงมามีประสบการณ์แบบเดียวกับเราบ้าง แต่ข้อนี้ก็มักจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าใดนัก ถึงมีพูดก็มักเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะสิ่งนี้ถูกทำให้ยากต่อความเข้าใจ อาจเป็นจากการสื่อสารหรือจากการรับส่งสารที่มีระยะเวลายาวนาน ทำให้เรื่องราวผิดเพี้ยนไปจากเดิม หรือว่าแทบจะไม่มีผู้ที่ตื่นรู้เลย เพราะที่ผ่านมาเราอาจจะเคยพบผู้ที่ตื่นแบบไม่จริง ผู้ที่หลงทางว่าตื่นแล้ว ตลอดจนผู้ที่ตื่นอยู่ตามโฮโลแกรมหรือกลุ่มต่างๆเป็นต้น เราทุกคนนะคะล้วนเป็นกระจกที่มาแลกเปลี่ยนมุมมองของกันและกัน เราทุกคนต่างก็มีความเกี่ยวข้องกัน ลงมาหาประสบการณ์ร่วมกัน เราทุกคนต่างได้รับความเป็นอิสระจากพระเจ้าหรือพระผู้สร้างหรือซอสหรือที่หลายคนเรียกกัน ในความมีคุณสมบัติที่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นพระผู้สร้างท่านจะเชื่อในภูมิปัญญาของพวกเรา เชื่อในคุณสมบัติของพวกเรา เหมือนที่พระผู้สร้างเชื่อในตัวของพระผู้สร้างเอง และท่านก็เชื่อในความซื่อสัตย์ต่อจิตวิญญาณของพวกเรา ว่าพวกเรานั้นจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าพวกเราก็ล้วนคือส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง และเราต่างก็เป็นสิ่งเดียวกัน จากสองข้อที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ความซื่อสัตย์ของทั้งสองข้อไม่ต่างกัน แต่ต่างกันตรงการใช้เท่านั้นค่ะ ซึ่งตอนนี้มีแค่จิตสำนึกเท่านั้นที่เป็นผู้ที่ได้ใช้ความซื่อสัตย์ในการขอลงมามีประสบการณ์บนโลกใบนี้ แต่สำหรับจิตวิญญาณนั้นยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้สักเท่าใดนัก การที่จะทำให้ผู้คนกลับมาใช้ความซื่อสัตย์จากจิตวิญญาณได้คือ การที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเลย แต่จงกลายเป็นสิ่งนั้น เช่น เราไม่เปลี่ยนจากความเชื่อเดิม แต่เรากลับไปเป็นสิ่งเดียวกับความเชื่อเดิม และได้เข้าไปเป็นสิ่งเดียวกับทุกๆความเชื่อที่มีอยู่ทั้งหมดนั้นด้วย และก็เลือกที่จะทำความเข้าใจกับทุกๆสิ่งให้ได้ด้วยตัวเอง เราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่สารที่นำมาส่งให้เราเท่านั้น แต่อยู่ที่เราค่ะว่าเราจะตีความหรือว่าแปลข้อความจากสารนั้นอย่างไร ดังนั้นตัวเรานั้นต้องหมั่นทำสมาธิ เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณภายในให้ได้ เชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึก โดยปราศจากความคิดและการปรุงแต่งใดๆ ให้จิตวิญญาณภายในของเรานั้นนำทางตัวเรา เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปในเส้นทางที่เหมาะสม กับตัวตนของเรามากที่สุด เพราะเราแต่ละคนล้วนมีเส้นทางเดินที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราไม่สามารถเดินตามใครได้ แต่จงที่จะยึดมั่นแล้วก็เชื่อใจซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของจิตวิญญาณภายในของตัวเราเอง ให้จับที่ความรู้สึกค่ะ ถ้าดีไปต่อ แต่ถ้ารู้สึกเอ๊ะ ให้หยุดก่อน แล้วกลับมาทบทวน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป เพื่อที่เราจะได้ไม่เดินหลงทาง และเมื่อเราเดินทางตามเส้นทางของตนเองแล้ว ก็จะได้เป็นการเปิดประตูสู่การกลับบ้านที่แท้จริงได้นั่นเองค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ มันเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณภายใน จับที่อารมณ์ความรู้สึกค่ะ ถ้าดีไปต่อ แต่ถ้าเอ๊ะให้หยุดนะคะ แล้วกลับมาทบทวน ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้ กับความซื่อสัตย์ที่เราควรจะมีให้แก่ตัวเอง เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง เพราะจิตวิญญาณภายในของเราเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวนำทางให้เรา จะเป็น inner GPS นำทางให้กับเรา สำหรับ EP นี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใน EP ถัดไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรวมถึงคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ